อ่าสวัสดีครับอยู่กับมิตซูซูเปอร์โปรครับ
และโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
อ่าวันนี้เราอยู่กับนี่อีกแล้วนะกระบะยกสูงนะครับนี่
ใช่แล้วค่ะ กับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวเริ่มต้นเลยเนาะของรุ่น สี่ประตูยกสูงนะคะ
สี่ประตูยกสูงนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไททันนะคะ Double Cab GLS นะคะ เกียร์ธรรมดา
หกเกียร์ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นโมเดลใหม่ล่าสุด
อ่า
สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับราคารถสีเทาดำแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่
อ่า
แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาทค่ะ
อ่านะครับ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับและแน่นอนนะครับโปรคันนี้เราจัดพิเศษอีกแล้วนะครับนี่
ใช่เลย ใช่กับคันนี้ค่ะ ลูกค้าก็เลือกรับรถเป็นออกแนวเป็นเดิมๆเนาะแล้วก็มีของแต่งที่แบบพร้อมใช้งาน
อ่า พื้นฐานพื้นฐานของแถมพื้นฐานนะครับโดยคันนี้ลูกค้าดาวจริงๆก็คือเรทที่
ค่ะใช่ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราทำให้ลูกค้าใช้เงินแค่เพียง
อืม
หนึ่งแสนกับ แปดพัน บาทเท่านั้นเอง
โอ้หนึ่งแสนกับแปดพันบาทก็ได้เรท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
อ่า
ดอกเบี้ยก็สบายๆเนาะ
ใช
ค่าง่วดก็ผ่อนสบายๆนะคะ
อ่าผ่อนอยู่คันนี้อยู่แค่ เก้าพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองด้วยนะครับบอกเลย่ว่าผ่อนสบายสุดๆเลย
อืม ใช เนาะ เพราะปกติรถยกสูงส่วนมากเนี่ยผ่อนหลักหมื่นอยู่แล้ว
ใช่นะครับตัวนี้ก็คือเราเน้นผ่อนสบายได้ออปชั่นจัดเต็มด้วยนะเพราะ
นะคะ อืม
GLS นี้ก็เป็นตัวใหม่ที่มีการปรับใหม่มาจากตัวเดิมด้วยนะครับ
ใช่ ก็คือจะมีทั้งตัว อ่า เบาะหนังทั้งคันมาให้อยู่แล้วนะคะ
อ่าใช่เลยเป็นสีดำด้วยนะครับ
แล้วก็ อ่า โห ก็คุ้มค่าแล้วเนาะ แล้วก็ยังมีพวกการตกแต่ง อย่างเช่นตัว อ่า กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีเป็นดำเมทัลลิก
อ่า ดำเงาอ่าดำเงามาให้เลยนะครับรวมถึงนี่ครับครอบกระจกมองข้างนะครับมาเป็นสีดำเงามาให้แบบนี้เลย
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ แล้วก็ยังรวมไปถึงตัวบันไดข้าง เบ้ามือเปิด แล้วก็เบ้ามือเปิดกระบะท้ายนั่นเองค่ะ
อ่ารวมถึงกันชนท้ายด้วยนะครับก็มาเป็นสีดำเงาให้ทั้งหมดเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ก็คือดูสวยงามนะคะ มาจากโรงงานเลย
อ่า ใช่ล้อก็จะเป็นล้อแม็กด้วยนะรุ่นนี้ยังได้ล้อแม็กมาด้วยไม่ว่าจะเป็นล้อขนาด
ใช่
สิบเจ็ด นิ้วนะครับทูโทนกับยางซีรีส์ขนาด
อืม
สองสี่ห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ดด้วยนะครับ
อ่ะ ซึ่งก็จะเหมาะสมกับการใช้งานนะคะ ทั้งความขับขี่ที่นุ่มนวลนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะคะคุณภาพมาจากโรงงานเลย
อืม อ่า อ่านะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความทนทานนี่หายห่วงถ้ามาจากโรงงานนี่ไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะนะครับแล้วก็แน่นอนภายในตัวนี้ก็อย่างที่บอกได้เบาะหนังมาแล้วด้วยนะครับจากเดิมจริงๆตัวเดิมเป็นเบาะผ้าด้วยเนาะ
ใช่ อืม ใช่ ก็ดูแลรักษาง่ายก็เป็นหนังแท้จากโรงงานเนาะ
อ่า
ส่วนที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเนี่ย ก็จะมีทั้งตัวฟิล์มรอบคันนะคะมีกันสาดข้าง
อ่า
แล้วก็มีกระบะไลเนอร์ของแท้นะคะแล้วก็ซื้อช่วงโปรโมชั่นตอนนี้ก็จะแถมฟรีทันทีตัวผ่อนแรงมือเปิดฝาท้ายนะคะ
liner อ่า โอ้โหนี่สะดวกมากจริงๆนะครับแบบมันจะมีโช้คแบบ
ใช่เพราะบางทีมันหนัก
เออค่อยๆทิ้งช่วงลงมาโอ้โห
ใช่ ไม่ต้องแบบโหหนักบางทีผู้หญิงหรือว่าอะไรเงี้ยไปใช้ก็ค่อนข้างหนักเลยแหละเวลา
ใช่เปิดแล้วกลัวร่วงปักลงมา
โอ้โห
ครับ
เนาะตัวนี้ก็จะทำให้การเปิดที่นุ่มนวลขึ้นสะดวกสบายใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ
อ่า ใช่ และอีกอย่างที่ได้มากับเซตนี้ก็คือตัว Wireless Charger นะครับ
Wireless Charger อ่า
นี่ดูไฮเทคขึ้นมาเยอะเลย
ใช่ก็สะดวกสบายในการชาร์จโทรศัพท์มือถือนะคะ
อ่าแค่เอาวางไว้นะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จได้ทันทีไม่ต้องเสียบสายไม่ต้องอะไรเลยนะครับ
ใช่ ซึ่งมือถือก็ต้องรองรับการชาร์จแบบ wireless ด้วยนะคะ
อ่าต้องใช้ไร้สายนั่นเองเนาะแล้วตัวนี้ก็มีจอมาให้อยู่แล้วด้วยเนาะมีจอแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ
ใช่ ค่ะ อ่า ก็คือเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บก็ขึ้นกล้องที่จอภาพให้อัตโนมัติพร้อมมีสเกลอ่าระยะทางระยะความใกล้ไกลบอกด้วยนะคะ
อ้าว อ่านะครับก็ครบเครื่องเนาะไฟก็ แอล อี ดี ปรับระดับความสูงต่ำของไฟได้ด้วยนะครับออปชันนี้ครบ่จริงๆนะครับ
อืม ใช ค่ะ ใช่เดิมๆจริงๆก็สวยงามดูแลรักษาง่ายอยู่แล้วนะคะ
แล้ว ใช่หรือถ้าใครอยากแต่งจริงๆก็บอกได้เพราะเราก็แต่งได้หลายแบบนะครับที่นี่
อ่าก็มีโปรโมชั่นให้หลากหลาย
นะครับ อ่านะครับ
ตามที่ลูกค้าต้องการเลย
ใช่เลยนะครับแน่นอนนะครับลูกค้าคันนี้นะครับจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอรับอยู่ที่บ้านแล้วนะครับคัน้นี้
อ๋อ โอ ก็รอนั่งสวยๆอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปส่งมอบให้ถึงที่
อ่า อ่าวันนี้ไปแค่ในใกล้ในกรุงเทพนี่เองนะครับงั้นก็เดี๋ยวเราเตรียมน้องตุ๊กตาน้องหมีมาให้แล้วแล้วก็เอารถคันนี้ไปส่งรถกันเลยนะครับ
นะคะ ค่ะ ไปพบกันที่บ้านลูกค้าค่ะ
นี่เราก็มาส่งรถลูกค้ากันแล้วนะครับสวัสดีครับคุณไพลินครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับวันนี้ได้รถถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
ถูกใจมากเลยเนาะ
ถูกใจมาก
อ๋อแล้วก็โอ้โหคันนี้ก็ได้เป็นตัวสี่ประตูยกสูงเลยตัวนี้หายากเนี่ยช่วงนี้ได้คือโอ้โหโชคดีจริงๆครับแล้วก็ทำเรื่องยากไหมครับ
รอ ไม่อยากค่ะ
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวไปดูรถแล้วก็จองแล้วก็รออย่างเดียวเซ็น
โอ้โห โอ้ รวมๆนี่ไม่ไม่ถึงเดือนเดียวมั้งเนาะประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
ประมาณใช่เงินเดือน
ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้รถเรียบร้อยเลยสวยๆเลยนะครับโหได้ดอกเบี้ยถูกด้วยของเราด้วยนะครับก็วันนี้ได้รถถูกใจเออเจอผมทางช่องทางไหนมาเอ่ย
ใช่ ค่ะ เป็น Facebook ค่ะ
อ่าในเฟซก็คือเจอในเพจอะเนาะนะครับแล้วก็คุยกันแล้วก็คุณเพนก็ได้ไปดูรถที่ศูนย์ก่อนด้วยเนาะนะครับก็นัดเจอดูรถกันก็ตัดสินใจจองเลยเนาะ
Facebook ใช่ค่ะเป็น Facebook ใช่ ค่ะ
นะครับยังไงวันนี้ก็ได้รถถูกใจแล้วฝากคุณไพลินเชียร์ผมหน่อยแล้วกันเนาะ
ใช่
อ่าถ้าคนสมมติมีคนสนใจรถมิตซูออกรถกับใครดีครับ
กับพี่ก๊อฟเลยค่ะ
อ่าโอเคเลย
แนะนำดีค่ะแล้วก็เป็นกันเองด้วยดูแลดีทุกอย่าง
โอ้ โอ้โหแล้วก็ได้รถส่งถึงที่ด้วย
ใช่ ใช่
ครับโอเคไงต้องขอบคุณไพลินมากๆนะครับขอเดินทางปลอดภัยนะครับ
นะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับถ้าใครสนใจนะครับรถสวยๆโปรดีๆนะครับติดต่อได้เลยนะครับที่ก๊อฟมิตซูซูเปอร์โปรอีกช่องคือโจมิตซูเอ็มพีนะครับวันนี้ผมลูกค้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย